มาดูดวงความรักรายวันกันนะคะ ดูได้ทุกลัคนาทุกราศีทุกสถานะค่ะ วันนี้คุณได้ Judgment นะคะพลังงานคนรักหรือคนรักในอนาคต7เหรียญกลับหัวค่ะ Judgment เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ก็หมายถึงวันนี้จะเป็นวันที่คุณได้รับข่าวดี อะไรที่คุณรอคอยนะคะ ความยุติธรรมต่างๆ จะเกิดขึ้น ถ้าในเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะมีการเคลียร์ใจนะคะการที่คุณแบบมีความสบายใจที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนรักวันนี้พลังงานไม่ดี ต้องระมัดระวังเรื่องของการงานการเงินนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเขาอาจจะใจร้อนนะวันนี้เนี่ย แต่ว่าด้วยความที่พลังงานของคุณดีอ่ะเมย์ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ มีไพ่ heart to heart conversation แล้วก็ no นะคะ มีอะไรก็เคลียร์ใจกันได้ แต่ว่าอย่าคิดลบนะคะ อย่าตั้งแง่ใส่กัน อย่ามีอคตินะคะ ความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นค่ะ สำหรับคนโสดสนิทนะคะ ช่วงนี้นะเมย์มองว่าคุณนะใส่ใจเรื่องส่วนตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยพลังงานคนที่จะเข้ามาเจ็ดเหรียญกลับหัว ยังไม่พร้อมจะสานต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะเขาอาจจะมีเรื่องส่วนตัวที่เขาโฟกัสมากกว่า ดังนั้นเนี่ยถ้าจะคบใครช่วงนี้ต้องดูนานๆนะคะ